เรามีงานแรกเราก็ทำพร้อมกันพี่ก็รู้จักครอบครัวเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยไปกินข้าวด้วยบ่อยๆเขาก็รู้จักครอบครัวพี่อยู่แล้วเขาก็มาบ้านพี่บ่อยๆ
อืมฮึ
ครับผมเหมือนสองครอบครัวก็ไปเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าแบบพอมันสนิทกันมากๆแล้วเราเหมือนมีประสบการณ์ที่มันคล้ายๆกันเราโตมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสำหรับพี่นะเขาเขาก็คือคนในครอบครัวพี่เหมือนกันหมายความว่าเราเราก็ยังห่วงใยกันตลอดแล้วก็
อืม
คือเรามีอะไรเราก็คิดถึงกันนะพี่หนุ่มแบบอยากทำอะไรดีๆต่อเขาตลอดแล้วก็เป็นห่วงเขาตลอดครับ
ดุไหมบิวกิ้นดุไหม
บิวกิ้นดุไหม ก็ดุนะเขาก็จะดุเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ขี้บ่น
ที่บ่นทะเลาะกันเรื่องแบบ เขาดูดน้ำเสียงดังเลยพี่ทักอะไรเงี้ยเขาก็จะโวยวายแล้ว
ดูดูเสียงดังทำไมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็เอ้าทำไมล่ะก็ก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
อ้าวพ่อพ่อก็รู้นี่
คือก็
พ่อเคยเจอเหรอพ่อเคยเจอเวอร์ชันนั้นแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีคือเขาอยู่กับพ่อเขาจะแบบครับได้ครับ
ก็นี่ไงเขาอยู่กับคนอื่นเขาก็
เออ
ก็อยู่กับนี่ก็
โอเคโอเคเข้าใจ
แต่ก็น่ารัก
น่า
น่ารัก
ใช่ไหม
รักเออน่ารักน่ารัก
ครับน่ารัก พี่ลองไปตวาดเขาสักทีดิ
จริงเหรอ
เขาไม่ชอบคนตวาด
จริงเหรอ
ใช่กินทำไมครับเดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวเขาจะร้องไห้
ได้นะ จริงป่ะ
ถ่ายคลิปมาให้หนูดูด้วยนะ
เนี่ยเราก็เป็นอย่างเงี้ย ไปแกล้งเขา
แล้วทำไมเราไม่ไปจอยแบบว่าแก๊งนี้เขาอะ
ไม่เอาเดี๋ยวบิวกินว่า
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมเขาว่ากูว่าอะไรกัน
ไม่ว่าหรอกที่จริงที่จริงถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวไปด้วยครับผมไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยนะ
ทุกวันนี้โสดไหมคะ
โสดครับ
ขออีกทีนะ
อืม
โสดเอากล้องไหนหนุ่มพูดได้หมดทุกกล้อง
นี่ มั่นใจอีกอะ
หนุ่มพูดได้หมดทุกกล้องหนูโสด
นี่ไง
โสดเหรอ
แบบตะโกน
เอาแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยจะมีแฟนเนี่ยมีได้ไหม
วันหนึ่งถ้าจะมีแฟนมีได้ไหมต้องขอคุณพ่อคุณแม่ก่อนสิพี่
อืมแล้วแล้วบิวกิ้นน่ะ
เออ
แล้วบิวกิ้นน่ะ
บิวกินไม่ต้องขออยู่แล้วขอทำไม แหมพี่หนุ่มแหม นั่งกันเลยก็ไม่รู้ขับเลยก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่ที่ถามเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ามีอะไรอะไรก็ต้องปรึกษาบิวกิ้นใช่ไหมเห็นบอกว่าคุยกันได้ทุกเรื่อง
มีได้ไหม มีได้ผู้จัดการบอกว่ามีได้ครับ
อืม
หมายถึงเรามีได้แต่เขามีไม่ได้
เขาก็มีได้
โอ้ ดูสายตา
เขาบอกแต่ละภาพเนี่ยนะความสนิทสนมเนี่ยที่ออกมาแต่ละซีนนี่แบบโอ้โหมันแบบว่าดูแล้วมันทำให้เราฟินจิกหมอนกันเลยทีเดียวอ่ะในภาพนั้นน่ะ
นี่
อันนี้เรื่องอะไรโอเค
ไม่ต้องเรื่องอะไรนะคะอันนี้เป็นเรื่องของเราเองค่ะ
อุ้ย
พูดผิดเหรอ
มาน้อยแต่มานะ
มาน้อยแต่มานะ
inner คืออะไรคะ
เหงาเหงา
เหงาเหงาเนอะเหงาเหงาเนอะ
เหงาเหงาดูเหงาเหงา
เหงาเหรอเกาะอยู่ขนาดเนี้ย
ก็ใช่ไงเหงาก็เลยหาคนกอดไง
อ๋อ
เออ
รูปที่เรียกกระแสคือฮาทั้งโซเชียลนี่
เอ้
เขากรี๊ดเขา
ย
มาได้ยังไงรูปเนี้ย
กรี๊ดกันทั้งโซเชียลนี่แคปชั่นคืออะไรรู้ไหมผู้ชนะ
ไม่ได้เขียนหนูไม่ได้เขียน
เหรอ
สายตาแบบ
แฟนคลับเขาอาจจะไปชงกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมแต่
ผู้ชนะ อื
นี่
ม
นี่ถ่ายกันเล่นๆครับ
มือสวยจริงๆนะ
ขอบคุณครับ
นี่พี่นั่งมองมือตลอดเลยมือ
ไม่ใช่เฉพาะมือผิวเขาสวยมากเลย
ผิวดีมาก
ดูแลตัวเองยังไงคะ
ครับ พี่ว่ามันอยู่ที่การกินด้วยพี่หนุ่มนะครับว่าถ้าเราเราเราต้องดูแลตัวเองด้วยคือพี่ว่าการพักผ่อนสำคัญที่สุด
อืมอืม อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของการกินคือเราก็ต้องกินให้มัน กินให้มันครบห้าหมู่ด้วยแล้วก็กินผักคือพี่ว่าพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่มันมาจากแบบผลไม้จริงๆเลยผักจริงๆเลยอะไรเนี้ยสำคัญด้วยครับผม
อืม อืมอืม
แล้วก็อันนี้ไม่ได้ tie-in นะแต่พี่ว่าสำคัญที่สุดมันคือแบบครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคจะให้โชว์มือให้ดูหน่อยได้ไหมอ่า
อืม
เขาเป็นแบบขาวอมชมพูอ่ะ
มือสวยอะมือแบบเรียว
อ่านี
ยาวแบบเนี่ยลองทำมือกับติดๆอย่างนี้ดิ
่
เนี่ยเหมือนเทียนเห็นไหมหน้าเหมือนต่อธนภพเหมือนกันเนาะคล้ายๆไหม
อืม เหมือนไหม
มีคนบอกปะ
มีคนบอกเยอะครับผม
เออนั่งคล้ายเลยนะ
เคยไปงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเขาหาตัวพี่ต่อไม่เจอแล้วหนูเดินไปพอดีเขาบอกเจอแล้ว
เขาเอาคือ เราจริงก็ป่ะ
อะไรอย่างเงี้ยจริงจริงจริง
เหมือนพี่น้องกันเนาะถ้าบอกเป็นพี่น้องกันก็เชื่อ
เคย
เออแต่เหมือนจริงๆเหมือนจริง
เออนิสัยอะ
ไม่เหมือน
ๆจริงเหรอยังไงอ่ะว่ามาสิ
ไม่บอก ตอนนี้บอกว่าโสดด้วยเนี่ยมีคนเข้ามาคุยเยอะไหมคะ
พี่แอฟมีคนเข้ามาคุยไหม
ไม่มีค่ะ
อ้าว
ตอบเร็วเลยค่ะ
ตอบเร็วเลย
ตอบเร็วเลยค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเหมือนกันครับที่จริงไม่มีเลยอันนี้อันนี้พูดจริงๆไม่ไม่ไม่มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไปได้ไหมที่อาจจะเป็นเพราะว่าขอโทษนะคือเรามีข่าวกับบิวกิ้นด้วยอะไรเงี้ย
ไม่รู้เนี่ยต้องถามบิวกิน
แต่ละคำตอบของนางนี่ที่ชอบชอบ
ก็นี่ไงคนก็ถึงไม่กล้าเข้าไง
เออ
สเปคจริงๆของเราเป็นยังไงคะ
ชอบคนที่มีทัศนคติที่โตกว่าครับผมคือชอบคนที่
อืม
ที่เหมือนเวลาเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกสบายใจด้วยเราได้เป็นตัวของตัวเองด้วยแล้วก็เขานำพาเราไปในในทางที่ดีด้วยแล้วเราเราเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริมเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมธรรมดามีคนให้สัมภาษณ์บ่อยไหมไปออกรายการเงี้ยบ่อยไหม
ไม่บ่อยนะครับพี่หนุ่ม
นานๆทีใช่ไหม
นานๆส่วนใหญ่เป็นนิตยสารมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาสัมภาษณ์ได้ทุกอย่างอ่ะ
ชอบอ่ะพี่ชอบเขาอ่ะเออ
เขาเก่งก็เอาตัวรอด
อืมมีคนดู
บ้าหนูเอาตัวรอดตรงไหนหนูพูดความจริง
ความจริงโอ้โห ความจริง
ทุกวันนี้งานเยอะมาก
ก็มีมีมาเรื่อยๆมากกว่าครับ
ทุกวันไม่ได้พักบ้างไหม
ช่วงนี้จริงๆอาจอาจจะทุกวันครับผมเพราะว่า ด้วยด้วยงานที่มันทบมาจากช่วงมกราคมนะครับผมที่พี่ป่วยไป
อืม
มันก็มันก็เลยเลื่อนๆมาแล้วมันก็ทบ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 กันมาช่วงนี้อาจจะเยอะครับ
อนาคตเราวาดไว้เราจะอยากให้ไปอยู่ตรงไหน
พี่ไม่อยากจะ fix ตัวเองว่าฉันจะต้องทำตรงนี้ให้ถึงตรงนี้ฉันต้องทำอันนั้นให้ถึงอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่รู้สึกว่าแบบเราทำอะไรที่เรามีความสุขที่เราจะทำมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็น challenge มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับพีมันช่วยให้พีพัฒนาตัวเองขึ้นมันช่วยให้พีแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อยากจะทำสิ่งนั้นครับ
ตอนนี้ความสุขในการร้องเพลงกับการแสดงรู้สึกชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
ความสุขในวันนี้คือการได้นั่งกับพี่แอฟ
นางชอบเป่ามนต์น่ะ
อืม
นางชอบเป่ามนต์เห็นไหม
แฟนคลับถึงได้แบบว่าโอ้โห
อ๋อเชื่อไหมพี่พูดถึงพีพีบ่อยมาก
เนี่ย
พี่ได้พี่เคยเห็นอยู่ครับผม
เออพี่บอกอยากรู้ เขาแบบมีไส้ไหม
เขามีไส้หรือเปล่า
แล้วก็จะมีแฟนคลับของบีเนี่ยมาบอกพี่ว่าถ้าเจอเมื่อไหร่ให้ถามเลยให้ถามไม่ถามเลยคำถามเนี้ย
มีไส้ฮะเพราะยังอยู่
มีไส้ <laughs>
ทุกวันนี้ก็ก็ยังอยู่
ชัดเจนนะคะ
เออ
ค่ะเมื่อกี้เป่ามนต์ใส่แอปแล้วขอเป่ามนต์ใส่พ่อหน่อยค่ะ
อืม
พอ
เห็นไหม
ขอขอขออ้อนอ้อนอีกเบอร์หนึ่ง
รักหนูหรือบิวกินมากกว่า
โอ้โหณตอนนี้พ่อรักหนูมากกว่า
เออ เอ๊ะพูดแล้วนะพี่หนุ่มพูดแล้วนะ
เพราะเพราะอยู่กินเดียวเขาจะแบบ
เอาเป็นยังไง
ครับ ครับได้ครับ
แล้วหนูแล้วหนู
อ่ะมาถ่ายรูปกันไหมมาครับได้นี่เขาจะแบบมีแบบเหมือนแบบฉอเลาะช่างฉอเลาะช่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาอยู่อ่ะ
อืมเหมือนน้องมาอยู
คือช่างฉอเลาะเออ่แบบช่างฉอเลาะช่างพูดช่างคุยช่างแบบ เหน็บแนมแกล้งพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อยากพูดอะไรกับแฟนคลับที่ support เราอยู่ไหมคะ
ดีใจทุกครั้งครับที่ได้พูดถึงเขาแล้วก็ดีใจที่เขาสนับสนุนพี่มากขนาดนี้เพราะว่าสำหรับพี่อะพี่พูดจริงๆว่าแบบ คือ ด้วยด้วยความที่เราเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เราเป็นตัวเองด้วยอะไรขนาดนี้ครับผมแต่ว่าเขาเขายัง support เราแล้วเขายังรักเราในในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เรา เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวพี่เองพี่รู้สึกดีใจมากๆที่ ที่มีพวกเขาอยู่เป็นกำลังใจให้พี่ตลอด
อือ
ครับผม
ขอให้พีพีเนี่ยประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้ปังๆเลยนะแล้วก็รักษาความน่ารักแบบนี้เอาไว้
ครับ
ก่อนจากกันวันนี้ขอกอดทีได้ไหมฮะ
ได้ครับ
โอ้
โอเค
ขอกอดทีได้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับยังไงฝากติดตามผลงานของพีพีกับเพลงที่ชื่อว่า
I do it how you like it ครับผม
ครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ